สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้นกลางเวียงนะครับเนาะป๋ามายืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ
จะมารับประทานอาหารร้าน hotsia
เหรอ ไม่ใช่มากินโกเด้งเหรอ
เรียกเหรอตัวเรียกเขาไม่ขายวันนี้
เอาเขาไม่ขายเนาะอ่ะอยู่กับท่านน่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปครับ
ดีครับวันหยุดนะครับเนาะ
อ๋อครับมาอ่านำทางมาเลยท่าน
วันนี้เขาจะไปไหนครับ
ไปหากะเพรากินกะเพราอร่อยอร่อย
เข้าสะใจครับ
ใช่ครับ
ของมิสเตอร์ฮอตเซียนะครับเนาะ
อ่าอยู่ทางโน้นครับนี่นี่เป็นร้านใหม่เปิ้ลนะครับเนาะ
ไม่ครับเปิดสาขาใหม่
เอ่อนี่เป็นสาขาสองแล้วนะครับเนาะนี่
เป็นสาขาสอง
อ่านี่ครับ สาขาแรกจะอยู่ตรงสวนตุงนะสวนตุงและโคมครับนี่โอ้โหมีคนละครึ่งด้วย <laughs> สุดยอดครับเนาะอ้าวถ่ายป้ายหน้าร้านก่อนนี่ป้ายสวยงามเลย
คนละครึ่งนะครับ
กระเพราสะใจนะครับ by มิสเตอร์ฮอตเซียเที่ยวสะใจครับ อันนี้เปิดกับเปิดร้านได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเนาะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่ครับมาเจอกับพี่ hotsia ครับ นี่
ครับพี่
โอ้โหโอ้ร้านสวยงามมากเลย
สวัสดีครับโอ้
โอ้ตกแต่งแบบ
หลังนี้ได้ป้ากันเลยเนาะ
ตั้งแต่ไปเที่ยวที่ลาว
ตั้งแต่เรา
เชิญนั่งเลยนะเชิญนั่งเลย
เราผมบนไปห้องแอร์
ถ้าไปห้องแบบข้างบนเป็นที่นอนนอนได้แต่เราก็นั่งอยู่ข้างล่าง
อ๋อมีห้องแอร์ด้วยเหรอ อ๋อ เป็นที่นอน
โอ้คิดว่า
ไม่ได้เป็นร้าน
อ๋อ
เพราะเพราะนั่งตรงนี้ก่อนครับ
โอ้ยตกแต่งร้านสวยครับพี่ จัดจ้านเลยนะ
นั่งนั่งจะนั่ง
ครับผมครับสวยครับร้านสวย
สีสันจัดจ้านเลย
มีมีพริกไก่ด้วยมีซอสไก่ด้วย
มาก อ๋อซอส
อ๋อ นี่ครับนี่
ครับอ่า
ซอสกระเพราสะใจถ้าเกิดมาซื้อที่ร้านก็ถูกหน่อยถ้าซื้อที่ Shopee Lazada ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แพงกว่าที่เราซื้อถูกกว่า
อืมครับ
ซื้อที่ร้าน
คลิปที่แล้วผมก็ทักไปว่า เอ๊ะพี่จะมีซอสกะเพราสำเร็จก็มีจริงๆเนาะ
นี่ครับ
พี่ฮอตเซียเราก็ต้อนรับเต็มที่ครับอ้าวนี่
อ่าฮัลโหล เก็บ เก็บวัวดีคุณน้ำครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ โอ้ใส่ใส่เสื้อเหมือนกันเลยทีมเดียวกันเลย
ที่ท่านวันนี้สวยๆสีแดงเป็นเสื้อประจำร้านสีแดง
สีสี อืมต้องสีแดงนะ
มีสีแดง
ครับอะไรนี่ดูข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ นี่ครับโอ้โห
เอากะเพราสะใจ
สะใจครับ โอ้สวยนะพี่นะ
มีสักผืนไหมครับจะได้ใส่โปรโมทให้หน่อย
ผมแจก
ท่านน่าจะเอาเสื้อแล้ว
จะได้ใจโปรโมท
พี่ใช่
นี่จุ
มีสักผืนจะใส่โปรโมท
จะจุเอาเสื้อเหมือนกันนี่
โอ้โหเนี่ยครับเสื้อสวยเสื้อสวย
รอรอรอ
ครับเสื้อสวย
ดูครับ เดี๋ยวต้องให้พี่ hotsia ท่องให้ฟังนะ
ผมจะท่องไม่ได้เลย
อันนี้ใครแต่งให้ครับ
เพื่อนเพื่อนที่ออกแบบร้านให้ให้เพื่อน
อ๋อครับ
ก็เป็นดีไซน์ ดีไซน์ร้านนะให้ออกแบบหน้าร้านแล้วก็ข้างในของบัตรมาลอยๆด้วย
โอ้ออกแบบสวยเนาะ
ก็เลยเอากรมาใส่ด้วย
นี่ครับ
เดินนั่งชิมกาแฟได้มีกาแฟดริปด้วยนะ
โอ้นี่ลูกค้ามาเข้าร้านแล้วครับ <laughs> ช่วงเที่ยงเนาะ
นี่คุณเห็นข้างหน้าสโลแกนผมยัง
ขายแล้วครับพี่
รสชาติโบราณสืบสานตำนานผัดกะเพรา
อ่า นี่ครับนี่
โดยมิสเตอร์ฮอตเซีย
เที่ยวสะใจนะครับเนาะ
ผมได้ป้ายนี้ด้วยครับป้ายนี้ผ่านป้ายนี้มา
นี่ นี่ครับถ่ายถ่ายแล้วรูปนี้อย่างเท่เลยเนาะ <laughs> อันนี้พี่ hotsia จัดเป็นเมนูอะไรให้ผมครับ
วันนี้จะให้ วากิวเป็นถาดใหญ่คือของร้านเนี่ย
โอ้ยวากิวเลย
ของร้านเนี่ยเป็นกะเพรากระด้งกระด้งแบบถาดมีถาดเล็กกับถาดใหญ่
อ๋อครับ
ผมเป็นกระด้งถาดใหญ่เป็นวากิวแล้วก็เป็นหมูกรอบ
โอ้สุดยอด
ทานได้ประมาณสี่ห้าคนเลยแหละ
ครับผัดกันสดๆเลยนี่ สุดยอดครับ มีสามเตาเลยเนาะโอ้โหนี่ครับ นี่ครับนี่สวัสดีครับพี่นาลีเนาะนี่ใช้เป็นข้าวหอมมะลิเลยเนาะ
ร้านเราใช้ข้าวหอม ค่ะ ข้าวหอมมะลิเชียงรายค่ะ
นะครับหุงกันใหม่ๆเลยนะ
หอมไหมพี่ ค่ะ
นี่ อืมครับ โอ้โหข้าวได้กี่ถ้วยป่ะโหเนาะ
สามเลยเจ้าผัดใหญ่
โอ้ประมาณสามครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองข้าวสดกัน
หนูครับโอ้โหเข้าแบบ จุใจกันเลยครับ อันนี้เป็นหมูกรอบนะครับ หมูกรอบ
พริกแห้งไอ้พริกนี้ใส่
อืม
ไอ้หมูกรอบต้องใส่
สวรรค์ของคนรักกะเพรานะครับเนาะ
พริกแห้งนะ
ใส่สองอย่าง
เป็นเนื้อวากิวนะคะ
เป็นวากิวแล้วก็เป็นหมูกรอบ
ได้หมูกรอบค่ะ
กินได้สี่ห้าคนนะครับนี่ ประมาณสี่คนกำลังดีเนาะ
รวมกระเพราไก่กับเนื้อราดข้าว
ครับ อันนี้
กะเพราไก่เผ็ดมากไข่ดาวเผ็ด
พี่ hotsia กำลังรับออเดอร์
แล้วก็ เนื้อ เผ็ดน้อยกับเป็ด
ขอมี มีมีมี request เนาะเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางได้นะครับนี่นี่
ใช่ นี่ไงมีมีทั้งเป็ดไข่เป็ดก็จะ
อืม
ก็จะอร่อยหน่อยผมชอบกินไข่เป็ด
ไข่ดาวไม่ไม่ธรรมดานะจะเป็นไข่เป็ดนะครับนี่กำลัง ทอด ก็
เมนูอยู่ด้านในเลยค่ะ
นี่ครับโอ้โหลูกค้าเข้าเต็มแล้วครับตอนนี้ <laughs> ช่วงเที่ยงเนาะครับเนาะโอ้โห ฮะแม่ครัวในมือเป็นระวิงเนาะ
วันนี้วันหยุดคิดว่า ถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะลูกค้า
อ่าครับ
วันปกตินี่มาตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะยันบ่ายสี่โมงยังไม่
ทุกทีนี่ต่อแถวไปถึงตลาดบ้านใหม่นู่นน่ะ
ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ขนาด
วันปกติคนทำงานนะคะเขาจะแวะมาทาน
พูดเล่น ครับ ครับผม โอ้โหนี่ประดับด้วยบัตรเต้าด้วยครับโอ้โห นี่มีหลายอย่างครับ
ถ้าถาดใหญ่มันจะมีหลายอย่าง
อ๋อแล้วอันนี้มีกุนพงกุนเชียงมีหมูยอด้วยเนาะ
ค่ะโอเค
อืม มีทั้งไข่ดาวครับไข่ต้มครับหมูยอครับ กุนเชียงครับโอ้โหนี่ ทั้งหมดในสองร้อยห้าสิบบาทครับได้เนื้อวากิว สุดยอดครับครับตอนนี้กะเพราถาดโอ้โหป๋าเอาก่อนเลยป๋า
นี่
ผัดกะเพรา
นี่เนื้อวากิวนะ
เหรอ
อืมครับปลากิวหมูกรอบ
เนื้ออย่างดีเลย
เออครั้งที่แล้วเราถ่ายอะไรเนื้อวาโก้
วาโก้
<laughs> วาโก้กับแป้งนมย่างไง อืมป๋าเล่นกันเลยครับ
มาฟัง
ครับนี่
เนื้อเขานุ่มดีจริงๆ
จานเราก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
จะ
กระด้งน้อย
เครื่องเทศหน่อยเครื่องเทศ มันก็จะหอม แล้วลองชิมกะเพราดูฮะจะได้รสชาติกะเพรามีอีกอย่างที่ผมอยากให้ลองชิมนะ
ครับ นี่
ยี่หร่า
อืม
คือเนื้อผัดไทยยี่หร่าก็อร่อย
อืมใช้โดยใช้ซอสตัวนี้
แล้วตัวนี้
อืมครับโอ้ทำได้หลายอย่างเนาะ
ก็สั่ง สั่งซื้อเนื้อผัดยี่หร่ามาอีกจานหนึ่งลองคิด
ครับนี่ครับกะเพราของเขา
โอเคครับ
ขาดไม่ได้นั้นต้องมีน้ำปลาพริกนะครับนี่อ้าวลุยเลยป๋า
ที่น้ำปลา
อ้าวท่านหน้าลุยเลยครับนี่
นี่ครับรอบแรกผมจิ้มไปแล้วนะกะเพราเนื้อเดี๋ยวนี้จะลองเนื้อวากิวนะครับนี่นะ
อ่า อืม อ่าในวันนี้กินของแป้งเนอะวันนี้
อร่อยมาก
แป้งนี่ครับ
<laughs> เนื้อวากิวครับ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้โหนี่ครับ
ข้ามได้นะครับมันต้องมีแตง
อ่า มาแตงให้น้อยครับ
แหม
โอ้โหนะครับอันนี้ก็มีการพายพายอินกันนิดหน่อย
คารวะด้วย
นี่ครับข้ามได้ต้องน้ำพริกน้ำปลาหน่อยนะครับนี่ครับ
<laughs> อ่าพริกน้ำปลา โอ้นี่ เหยาะเข้าไปครับอ้าวทำน่านชิม
ชาติดี
นี่ฮะ
มันจะมีกลิ่นสมุนไพรนะป่านะ อืมครับ โอ้โหคำใหญ่ๆไปเลย นะครับเหมือนเดิมไหม
เห็นไหมมาเดินมา
รสชาติเหมือนเดิมครับ
อืมอร่อยเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราใช้
กี่จานใช่ไหม
มีสูตร
ซอสแบบว่า
ซอสสูตรเฉพาะนะครับ
อ่า
ถึงคิวผมแล้วดิ
ซอส ฮะ
ซอสกะเพราสะใจของมิสเตอร์ฮอตเซียครับตอนนี้ก็ มีขายทางอินเทอร์เน็ตครับ Shopee Lazada ส่งทั่วประเทศเลย
เอาเนื้อครับ
เราชิมหน่อยดู รสชาติเป็นไง
ครับอ่า ครับได้เยอะครับเนาะ กินซีคนสบายๆ
หมูกรอบ หมูกรอบครับ
ผมขาดไม่ได้ครับสูตรพี่ hotsia ต้อง ต้องปลาพริกหน่อย
อืม อืมอร่อย
อร่อยอร่อยจริง
อืม อืมอร่อย
เป็นกะเพราที่ สั่งสมประสบการณ์จากการเดินทางเนาะกินมาหลายร้านแล้วก็กลั่นกรองมาเป็น
อืม
สูตรซอสกะเพราครับ สูตรพี่ hotsia ครับมากินเลย
อืม
เนื้อนุ่ม
อร่อยอร่อย
นุ่ม
ผมกินมาหลายที่แล้วเพราะว่า กะเพราที่อื่นไม่มีกลิ่นเครื่องเทศอย่างนี้
อืมมันจะแปลกครับ
นี่หอมมาก
หอมครับ
แปลก
หอม
ถ้าคนคนแบบคน
ที่อื่นได้กลิ่นกะเพราอย่างเดียว
มีประสบการณ์เรื่องอายุหน่อยนะ
อืม
รสชาติจะออกโบราณโบราณไง นะพ่อนะใช้ได้ผ่าน
เห็นที่ hotsia บอกว่าใส่ พริกไทยเอง
พริกไทยกระป๋อน
อืม
แล้วเครื่องเทศหลายอย่าง
อืมครับกะเพราสะใจครับ
กะเพราสะใจ
ตักไปแล้วครับ เนื้อวากิวนุ่มๆเลย
โอเค
แต่ผมนี่กำลังจะกินผัดยี่หร่ากำลังมาผมจะ
อ๋อมีมีผัดยี่หร่าอีกนะ
เราเริ่มแบบผัดยี่หร่ากันดีกว่า
ที่เราจะร้อนกว่านี้อีก
ร้อนเป็นร้อนเลยนะ
เผ็ดร้อนกว่านี้อีกเนาะ
นี่ขนาดแป๊บเดียวเหงื่อไหลเลย
เดี๋ยวลองดูผัดยี่หร่าที่ แนะนำแนะนำว่าอร่อย ผัดยี่หร่า
ดูครับ
ท่านผู้ชมลองมาชิมดูครับ
เผ็ด
ร้าน hotsia
เผ็ดร้อนสะใจคนบนดอยเหงื่อแตกแล้วมันทีนี้
อาหารอร่อยมาก
อร่อยครับอร่อยโอ้โหเนื้อวากิวอร่อยครับ
อือหือป๊าบครับ วากิวเนื้อนุ่มเนาะท่านน่าเนาะ
ครับ
ดู คำใหญ่ๆ
อ่ะป๋าลองกินผัดใบยี่หร่าครับ
โอ้มาแล้วครับ
ครับผม
เนี่ย
อันนี้เนื้อผัดใบยี่หร่า
ปกติแล้วไอ้ซอส
ป๋า hotsia จัดให้ไทยไทย
ซอสตัวเนี้ยมันเหมาะกับผัดยี่หร่า มากแล้วก็
อืม
ผมก็เลยเอามาประยุกต์กับทั้งหมดเลยเพราะว่ามันที่แรกเลยว่าจะใช้เฉพาะเนื้อยี่หร่าอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ตระกูลเนื้อแต่หลักก็คือผัดทั้งหมดด้วยซอสตัวนี้ทั้งหมดแล้วเลยเข้ากันหมดเลย
อืม
ลองดูฮะมาลอง
ซอสตัวนี้เข้ากับเนื้อเนาะ
เนื้อผัดยี่หร่าลองชิมดู
อ่ะป๋า ทดลองเนื้อยี่หร่า
เหงื่อไหลครับ
เหงื่อไหล
เปลืองเปลืองกระดาษหน้าดู
เผ็ดร้อนสะใจจริงครับดู
สุดยอด
ปลาเหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
อ่า น่าจะออกซึมๆเหมือนกัน
นิดหน่อยปกติที่ผมเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ด
นี่ผมปาดเหงื่ออยู่ตอนนี้
ขออนุญาตครับ
นี่ครับอืมนี่ครับ
ผมมั่งครับ
ช่วยกันครับช่วยกันครับ
นี่ได้ใบกะเพราเข้าไป
อร่อยเผ็ดร้อนมากท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับต้องมาลองครับ เนื้อผัดใบยี่หร่าครับสูตรมิสเตอร์ฮอตเซียครับนี่ เราจะใส่พริกแห้งนะมันเน้นพริกแห้งหอมๆอืม
พริกแห้งครับพริกพริกพริกสดครับพร้อมกัน
มันเข้ากันได้ดีแล้วใบยี่หร่านี่ร้อนๆเลยนะ โอ้โหเลยครับ ผมว่าพี่ hotsia ต้องเพิ่มทิชชู่แล้วครับ
เป็นอาหารที่ได้รสชาติมากๆเลย
มันเผ็ดร้อนมากครับดูครับเอาคำใหญ่ๆเลยดูครับ
นี่ บอกแล้วผมมาภูมิใจนำเสนอมาก
อืม ยิ่งเป็นโทนใบยี่หร่ายิ่งเข้ากันครับ
ต้องกินเร็วนิดนึงนะ
อืม
เดี๋ยวพอมันร้อนปุ๊บคุณจะหยุดไม่ได้เลย ผมขนาดผมกินเผ็ดนะเจอใบยี่หร่าเข้าไปในโห
อันนี้ อันนี้เด็ดมากครับ มันจะ มันจะเพิ่มเลเวลความเผ็ดเข้าไปอีกนะอ่าเดี๋ยวให้พี่เขาเสียชิมด้วย
อร่อยคุณก็มันออกร้อนเลยร้อนเผ็ดเลย
อืม
ถ้าเผ็ดปุ๊บไข่ต้มไปกับแก้มเลย
นี่ครับ ดูครับ
อืม
คำใหญ่ๆ แต่ก่อนเนี่ยดูพี่ hotsia เที่ยวกินกะเพราเราก็น้ำลายไหลทุกทีเลย สไตล์การกินแบบนี้ครับ ยิ่งดูยิ่งหิว
อร่อยมาก
อืม อร่อยครับตอนนี้ซูมไปที่
ผมว่ารสชาติมัน
หน้าผากป๋าครับ
อร่อยมากอร่อยมากครับ
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
ไม่ต้อง
ป๋าไปป๋า
ไม่ต้องตั้งชื่อร้านแล้วมันสะใจจริงๆสมชื่อร้านสะใจ
ป๋าไปตากแดดที่ไหนมาเนี่ย
เออไม่รู้ แต่กันชูไปแล้วหลัวเลย
สุดยอดนะครับเนาะเอาป๋าชิมน้ำซุปแก้เผ็ดหน่อย
ป๋าชิมน้ำซุปหน่อย
มันที่ร้อนเข้าไปอีกแล้วทีเนี้ย
นี่
น้ำซุป
น้ำซุป ชิมดูครับกลมกล่อมหรือไม่
อืม ได้กินอะไรได้กิน หัวอะไรประกาศขาวอ่ะหรืออะไร
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
หัวไชเท้าหัวไชเท้า
หัวไชเท้าครับ
ใช่ไหม หัวไชเท้าทำให้มันหวาน
ผมคุณไม่สูตรนาลีผมไม่รู้
อ๋อครับ ผมขออนุญาตชิมอย่างนี้เลยนะ
เออโอเคผมก็ชอบดีแหละปัจจัย
ไม่ผิดหวัง
อืมผัดอะไรบ้างอ่ะ
อืมไก่บ้านมาอีกครับ นี่ท่านผู้ชม ไก่บ้านผัดใบยี่หร่าครับ ใบกะเพราเหรออ๋อกะเพราไก่บ้าน
ผัดไทยเลยอ่ะ
อร่อยครับ
ชิมดูครับแต่บ้านมา
ขอลองไก่บ้านก่อนนะ อ่ะยก
สงสัยมื้อนี้ข้าวเย็นคงไม่ได้กินนะครับ
ไม่ต้องกินละที่โครงหมูย่างผมจะได้ทำไหมเนี่ย
ไม่นอนนอนไหนกันเลย
ว่าจะไปยะฟูครับ
หืมจริงเหรอ
ครับ
บ้านยาฟูนะ
ครับ
ติดต่อใครไว้
พี่รู้จักไหม
สมศักดิ์
ไปด้วยกันไหม งานสะดวกเปล่า
เบอร์อยู่ในนี้เหรอพี่สมศักดิ์ผมติดต่อมายี่สิบปีแล้วพี่สมศักดิ์
เหรอครับ อืม
เหรอ
ตั้งแต่มาตั้งแต่อยู่ผมอยู่สมุทร
บ้านไก่บ้านครับ
ไก่บ้านครับผัดกะเพรานี่
อืม
ซอสกะเพราเนื้อนุ่มนะ
เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มนะ
เนื้อนุ่มหอม
ไก่อร่อยจริง
หอมอร่อยครับนี่ ไก่บ้านผัดกะเพรา นี่ครับก่อนจากกันไปคลิปนี้เดี๋ยวเราจะจารึกว่าเราได้มากินครับร้านพี่ hotsia ครับเดี๋ยวคือท่านนั่น แปะสติกเกอร์โลโก้คนบนดอยครับเนาะ เอาจะได้นี่เล็บผมอีกครับ อ้าวปึ๊บเข้าให้ครับ นี่เราได้มาแล้วนะครับร้านกระเพราสะใจครับนี่ ซอสกระเพราสะใจก็อุดหนุนกันได้ครับมีทั้งใน Shopee และ Lazada ครับโอเคอันนี้เดี๋ยวลากันจริงแล้วครับเราสวัสดีพี่
นะครับ
hotsia ก่อนนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครั บครับขอบคุณมากครับครับ
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับกะเพราโอ้โหหลากหลายเมนูมากครับ
คุณนาลี
ขอบคุณเจ้าของใจดีท่านหนึ่งครับ
เอาพี่พี่นาลีสวัสดีครับ
คุณจารุณี
ครับ
คุณโฮมค่ะ
ครับนี่เชฟทีมเชฟของเราเนาะโอเคครับ
มีไข่ลูกด้วยนะพี่
ไปแล้วครับสวัสดีครับ